สวัสดีครับวันนี้ช่องนมาไลนะครับวันนี้มีเหรียญนะครับแบ่งปันนะฮะเป็นเหรียญรุ่น รวยยั่งยืนนะครับ2เหรียญนี้นะครับแล้วก็เหรียญกันภัยนะฮะที่ยังเหลืออยู่นี่นะครับก็ใครที่ยังไม่มีนะครับเหรียญรุ่นนี้รวยยั่งยืนก็เป็นที่นิยมกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กันภัยนะฮะกันภัยก็ออกได้ประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญนิยมแล้วกันแล้วก็มีความสวย ลงยาแบบ คือพรีเมียมเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ กันภัยนะครับผู้สร้างก็น่าจะเป็นสจ.จังหวัดพิจิตรนะฮะ นี่อันนี้ลงยาส้มนะครับ ก็มีความสวยงามมากๆคุยพื้นแบบเนี่ยดูฮะ สีแบบโหดๆเลยนะฮะ ใครอยากได้ก็ นี่นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนนะครับมาเริ่มที่ รวยยั่งยืนมหาบารมี 99 มีประสบการณ์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปประสบการณ์ให้ดูเป็นไฟฟ้าช็อตนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เพิ่งได้มาแล้วก็มาแบ่งปันนะฮะดูนะลายธงชาตินะฮะอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า ตอนนั้นราคาแรงๆนะครับราคาแรงๆตอนนั้นอยู่ที่ 4,000 กว่าบาท 4,000 กว่าจริงๆครับอันนี้หน้ากากชุบทองหน้าหลังนะครับแบบนี้ ชุบทองหน้าหลังเห็นไหมอันนี้เป็นหน้ากากนะครับเนี่ยมีรอยหน้ากากนี่นะครับหนุมาน เหรียญสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาตินะครับ ตัวเลขนะครับตัวเลขก็259นะฮะ259รับประกันพัดแท้ตลอด การใช้งานนะครับตลอดชีพเลยนะฮะ ดูนะฮะลงยาแบบสวยๆไปเลยนะครับ ลงยาแบบสวยแล้วก็ได้มาก็เลี่ยมเลยนะครับ สภาพพระค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะฮะ นี่ดูหน้ากากนะครับจมูกโด่งๆนะครับหน้ากากสมบูรณ์นะครับลงยาสี เนี่ยฮะดูการตัดโอ้โหสวย ลงยาคือแบบไม่ล้ำกันเลยนะฮะสวยมากๆนี่นะครับ สีสันคือ balance และมีความมันวาวนะฮะมันวาวนะครับ รุ่นอื่นไม่รู้แต่ว่ารุ่นนี้เด็ดนะครับ ออกได้ประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วนะครับ อันนี้หนุมานเป็นหน้ากากชุบทองนะครับ ตัวเลข259นะครับ เสี้ยนวิ่งนะครับพอพานนี่นะครับ ตอกพอพานคมๆแบบนี้นะครับ รวยยั่งยืนนะฮะคนที่กำลังหาพระ ติดตลาดนะครับก็จะมีรุ่นนี้นะครับ สามารถทักขึ้นมาได้เลยนะฮะ ใน LINE Official ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ รุ่นนี้ ผมก็เพิ่งมีเนี่ยเหรียญนี้เหรียญแรกนะฮะที่เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะ หรือ 3K นะครับก็จะมีรุ่นนี้ รุ่นนี้เลยนะครับ รวยยั่งยืนเหมือน รวยยั่งยืนเดียวกันนะฮะดูนะจมูกโด่งๆนะครับ เหมือนการลงยานะครับ 3K นะครับ ลงยาได้สวยเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ สวยอันนี้ อีกรุ่นหนึ่งจะออกก็คือรวยรุ่งเรืองนะครับรวยรุ่งเรือง ในเดือนธันวานี้นะครับเนื้อสามกษัตริย์ผมก็มีจองอยู่นะครับ อันนี้เลข78นะครับ สามกษัตริย์ แบบนี้สวยมากๆสวยมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าสวยมากๆเลย ใครซื้อนะฮะก็มี พร้อมเลี่ยมเลยนะครับแล้วก็ พร้อมนี่นะฮะชุดกระดุมนะฮะเม็ดกระดุม1เม็ดเนื้อสามกษัตริย์เหมือนกันนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ สวยเอาไปคู่นี้เลยนะครับ หนุมานคู่เลยนะครับนี่ทีเด็ดมากๆเลข21หนุมานคู่นะฮะนี่พอพัด99ออกในปีนี้แหละเม็ดกระดุมนะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์ จัดว่าเด็ดนะฮะใครที่ อยากได้แบบแพ็คคู่อย่างนี้ผมขายแพ็คคู่เลยราคาตอนนั้นนะฮะตอนนั้นเลยนะครับราคาอยู่ที่ ผมว่ามี 3,000 4,000 อะ รุ่นหลวยยั่งยืนราคาแรงๆอยู่ที่ประมาณสัก 4,000 ได้ฮะประมาณนั้นนะฮะ 4,000 ได้นะครับอ่ะก็ลองดูนะฮะราคานี้จริงๆเพราะผมเล่นหลวงพ่อพัดมาได้ ทันรุ่นรวยยั่งยืนอยู่แล้วนะครับก็ ลองไปศึกษากันได้อันนี้เป็นพระเก่าอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นพระที่ติดตลาดอยู่แล้วนะฮะใครก็ต้องรู้นะฮะรุ่นรวยยั่งยืนนะครับ อ่ะ มาอีก2เหรียญนะครับแบ่งปันอีก2เหรียญก็จะเป็นรุ่นนี้ กันภัยนะฮะ สจ.พิจิตรผู้สร้างนะครับของหนังสือพิมพ์ด้วยรุ่นนี้นะครับดูการลงยานะครับ สวยมากๆอักขระนะฮะดูนะลายโอ้โหดูการแกะตัวหนังสือ ปุญญกาโมนะฮะหลวงพ่อพัด หน้าตาหลวงพ่อคมชัดลึกนะครับคมชัดมีมิตินะฮะริ้วรอยดูริ้วรอยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลนะฮะกระไหลเงินลงยานะครับเป็นเหรียญกรรมการนะครับ ดูลงยาคุยผืนแบบเต็มสูบฮะ นี่มีลายเซ็นหลวงพ่อด้วยนะครับพระครู นะครับ โอ้ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยดูการคุยพื้นอ่ะสีแบบแสบตามาก เอาไปเลี่ยมทองถ้าทางจะเข้านะฮะดูนะข้างหลังมีสิงห์นะ เดี๋ยวผมเอาอีกเหรียญนึงให้ดูอีกเหรียญนึงแกะแล้ว มันฉีกมาแล้วนะฮะอ่ะ เดี๋ยวผม มาดูด้านหลังนะฮะอ้าวเหรียญเมื่อกี้เลข60นะถ้าจำไม่ผิด จะดูให้ ผมก็ไม่รู้จำเลขไม่ได้ เลข60นะครับอันนี้เลข60ลงยาส้มนี้เลข60นะครับ เลข60อันนี้ลายเสือนะฮะ ตอนนั้นแรงๆก็โอ้โห โหดมาก 2,000 มากประมาณ 2,000 นะฮะเหรียญรุ่นนี้ประมาณ 2,000 ปัจจุบันผมไม่รู้ราคา นะครับ แต่ที่อยู่ที่ว่าเราอยากได้เท่าไหร่แล้วขายเท่าไหร่ดีกว่านะครับนี่ลงยาลายเสือ แบบโหดมากๆครับโหดมากๆเหมือนกันจมูกโด่งๆ พระสมบูรณ์นะฮะพระอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆนี่ออกได้ประมาณสัก3 เดือนแล้วนะฮะไอรุ่นกันภัยนะครับ สิงห์นะครับโอ้โหสิงห์ยังคมชัด เนี่ยกันภัยนะครับ ออกมาแรกๆเหมือนกันนะถือว่าเป็นเหรียญแรกๆเลยอันนี้เลข149นะครับ149เนี่ย อันนี้เป็นกระไหลนะ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นพระสวยแล้วก็ทีมงานคุณภาพเลยดีกว่า คือสวยมากต้องบอกอย่างนั้นดีกว่าเนี่ย ดูนะครับคือผมเนี่ยจะเล่นหน้าพระที่สวยจริงๆที่ออกมาแบ่งปันนะฮะเนี่ย แบ่งปันดูลงยาแบบเคลือบแลกเลยเคลือบชะแลกเลยลงยาแบบ คือเนี่ยดูด้วยตาเราก็รู้แล้วว่าโอ้โหลงยาสีเหลืองเหลืองส้มมีมิตินะฮะ จะไม่ส้มนะจะเหลืองส้มนะครับเหลืองส้มนะฮะแบบเนี้ยเนี่ยเอียงให้ดูแบบเนี้ย สวยมากๆครับ อ่ะจะออกเหลืองส้มแต่อันเนี้ยจะออกส้มเหลืองส้มเหลือง สีเขามีมิติจริงๆอ่ะรุ่นเนี้ยอ่ะใครสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้คลิปนี้แบ่งปันประมาณ4เหรียญนี้ เหรียญที่แล้วนี่ออกเกือบหมดแล้วนะครับ <coughs> ออกเกือบหมดแล้วเดี๋ยวมีอีก2เหรียญ มีอีก2เหรียญรวยยั่งยืนนะผมเอามาให้ดูนะครับ อีก2เหรียญนะครับก็ จะเป็นรวยยั่งยืนเหมือนกันเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูนะครับ นี่ ลงยาขาว นะครับ สวยสวยมากๆเลย รวยยั่งยืนนี่คือเป็นพระติดอันดับอยู่แล้วนะครับมีการประกวดอะไรเงี้ยเรียบร้อย คือเข้าสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยอยู่แล้วนะอันนี้ยังไม่ได้แกะถุงเลยนะเนี่ยอยู่ในซีลเดิมๆนะครับสภาพพระอยู่เดิมๆนะครับแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู แกะมาเห็นด้านในเลยนะฮะอันนี้เป็นเนื้อชนวน ถึงถ้าโดนมือก็ยังโอเคฮะเดี๋ยวดูสภาพพระนะครับ ดูการลงยานะครับเนี่ย โอ้เหมือนรถหรูเลยนะครับ ลงยาจีวรนะฮะ สวยมากๆเลยนะครับเนี่ยเคลือบโอ้โหมันวาวนะครับ นี่เป็นเนื้อชนวนนะฮะเลข59เอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะฮะเลข89ครับ เลข89นะครับสวยมากนี่เนื้อชนวนนะ เนื้อชนวนเดี๋ยวผมส่อง หน้าตาหลวงพ่อนะฮะ นี่นะครับ สภาพพระเดิมๆเลยอันนี้คือพระสวยนะ คือที่ผมมาแบ่งปันนี่คือพระสวยเลยนะเนี่ย ใครเช่าไปโอ้โหนี่พระออกได้7 เดือนแล้วสภาพพระยังกริบอยู่เลยนะครับ เนี่ย สภาพยังกริบนะฮะ นี่ใครได้ไปก็คุ้มเลยนะครับเดี๋ยวผมเก็บก่อน เดี๋ยวไม่อยากให้โดนมือมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีลูกค้าสนใจก็จะได้แบบว่า เอาไปเก็บหรือเอาไปเลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เขาได้สวยๆไปเลยนะครับ มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญหนึ่งจะเป็นนี่นะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาขาวลงยาจีวรอันนี้เป็นสีที่แบบ โหยอดนิยมของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้แพง เมื่อก่อนเหรียญเนี้ยแต่ที่ 3,000 ถึง 4,000 บาทเลยนะเนื้อนี้นะฮะ เนื้อนี้แล้วก็สีนี้เลยนะครับจะแพงกว่าเนื้อชนวนนะ จะแพงกว่าเนื้อชนวน ดูอักขระเขาลงนะเนี่ยฮะไม่ทับยันเลยนะครับ เขาเกลี่ย สีได้ดีมากๆนะครับนี่เห็นยันได้ชัดเจนมากๆเห็นยันได้ชัดเจนจริงๆจมูกลงนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในถุงซีลเดิมๆอ่ะลงยาจีวรส้ม สวยจริงๆครับสวยจริงๆเนี่ย มันวาวเหมือนกันนะนี่ไม่ได้แกะถุงออกมานะเนี่ยมันวาวจริงๆนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะไม่ใช่สติกเกอร์ในถุงนะครับเนี่ยสติกเกอร์ในถุงนะครับมันไม่ใช่เลอะนะ แกะสติกเกอร์ออกนะครับอันนี้เลข40เดี๋ยวเลขอะไรเนาะ49อ่ะ89เหรอ ผมเข้าใจว่า49เดี๋ยวแป๊บนะ อยากขออนุญาตดูให้นะครับ โอเค89นะฮะ เลขคู่เลยเนี่ยใครได้ไปก็คู่เลยนะเลข89นะครับ เลข89อันนี้สภาพพระวิ้งเลย คือวิ้งวิ้งเลยนะฮะอ่ะก็แบ่งปันประมาณนี้ใครสนใจทักแชทเข้ามาได้นะครับก็มีแบ่งปันเนี่ย6เหรียญแต่เนี่ยขายแพ็คคู่ ซื้ออันนี้แถมอันนี้ด้วยนะครับราคาพิเศษอันนี้นะฮะไปดูราคาแรกๆได้นะครับราคานี้แพงมากๆนะครับ อันนี้แถมนี้ด้วยนะครับจะได้เป็นคู่กัน อ่ะคลิปนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมกด Line Official ใต้คลิปมาได้เลยนะครับท่านที่สนใจนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ